ไป๋จูเหวินตอนที่278ยั่วยวนชวนหลงไหล เจ้าว่าไหมช่วงนี้องค์จักรพรรดิแปลกไปนะ เสียงของสาวรับใช้ในวังหลวงกำลังพูดคุยกันอยู่ที่บ่อนำสำหรับทำความสะอาดดังออกมาจนแทบจะได้ยินเข้าไปถึงในครัว ปกติท่านไม่ใช่คนสนใจผู้หญิงนี่นา สาวใช้อีกคนพยักหน้า พลางขยับตัวเข้ามาใกล้กันมากขึ้น แต่ผู้หญิงคนนั้นก็สวยมากจริงๆนะผู้ชายคนไหนก็คงหลงแหละ สาวใช้คนที่สามพูดพลางส่ายหน้าเบาๆ ไม่หรอกขนาดท่านเมยอหลินองค์จักรพรรดิยังไม่แสดงท่าที่แบบนั้นเลย สาวใช้คนแรกว่าพลางถอนหายใจด้วยความเสียดาย การที่องค์จักรพรรดิครองตัวเป็นโสดมาตลอดก็ทำเอาพวกสาวใช้ต่างเอาหน้าตาของท่านมาเพ้อฝันตลอด แต่ 2-3 วันมานี้กลับมีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาตีสนิทกับองค์จักรพรรดิดูเหมือนนางจะเป็นผู้ติดตามขององค์ชายชูเฟิงที่มาพบอีซูหลาน แต่ไม่ทราบทำไมถึงเข้าไปใกล้ชิดองค์จักรพรรดิได้ แบบนี้ไม่ใช่ว่านางจะกลายมาเป็นมเหสีหรือสาวใช้อีกคนถามพลางขัดถ้วยในมือไปมา ก็เป็นไปได้ สาวใช้คนที่สามถอนหายใจออกมาทำไมไม่มีเรื่องอย่างความรักระหว่างองค์จักรพรรดิกับสาวใช้บ้างนะ พวกเจ้าอยากหัวขาดหรือยังไงเสียงดังจนไปถึงห้องครัวแล้วหากขุนนางมอมาได้ยินพวกเจ้าได้โดนตัดหัวแน่ๆหญิงวัยกลางคนท่าทางเจ้าระเบียบเดินเข้ามาต่อว่าเหล่าสาวใช้พลางกอดอกแน่นทำเอาเหล่าสาวใช้พากันก้มหน้าก้มตาทำงานเงียบๆต่อไป องค์จักรพรรดิท่านแน่ใจแล้วหรือขอรับขณะเดียวกันภายในท้องพระโรงซึ่งเป็นสถานที่ประชุมตามปกติของเหล่าขุนนางและตัวอี้หมิงเอง ไม่เป็นไรเฟิงมีแค่อยากเข้ามาฟังเท่านั้น อู่หมิงตอบด้วยสีหน้ายิ้มแย้มอยู่ๆเฟิงมีก็บอกว่าอยากเข้าร่วมการประชุมของขุนนาง ซึ่งความจริงเป็นเรื่องไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เพราะนางถือเป็นคนนอกแถมยังเป็นคนของอาณาจักรอื่นอีกต่างหาก ข้ารบกวนเกินไปหรือเปล่าเจ้าคะ เฟิงมีถามพลางมองขุนนางที่ถามออกมา แต่แทนที่ขุนนางคนนั้นจะดุด่าที่เฟิงมีทำตัวไม่เหมาะสมมันกลับยิ้มเขินๆแล้วนั่งลงทันที ไม่หรอกได้คนมาช่วยก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีอะไร ไม่ทราบเพราะความงามหรือเสน่ห์ของนางทำให้เหล่าขุนนางที่ปกติเข้มงวดมากยอมกันง่ายๆแถมยังเริ่มประชุมความลับของบ้านเมืองต่อหน้าเฟิงมีอีกต่างหาก เพียงแต่หากเฟิงมีนั่งฟังเฉยๆอย่างที่นางพูดก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก แต่เพียงการประชุมเริ่มไป10 นาทีนางก็เริ่มเข้าร่วมบทสนทนาและเริ่มชักจูงเหล่าขุนนางให้ลงความเห็นอย่างที่นางเห็นสมควร หากเป็นปกตินางคงโดนเตะออกมาจากห้องประชุมแล้ว แต่นางกลับค่อยๆเบี่ยงเบนความคิดของเหล่าขุนนางจนสามารถเปลี่ยนแปลงผลที่ออกมาได้หลายอย่าง เพียงแต่นางไม่ได้ยุ่งเรื่องใหญ่ๆอะไร นางเพียงเสนอเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นราวกับกำลังทดลองว่าตนเองจะสามารถทำได้แค่ไหน พลังของเจ้านี่มันสะดวกดีจริงๆนะ ชูเฟิงหรืออัตตาพูดพลังจากเฟิงมีออกมาจากห้องประชุมแล้ว มันก็มีอะไรไม่สะดวกหลายอย่าง เฟิงมี่ว่าพลางบิดตัวเล็กน้อย อย่างการตอบสนองความอยากสินะ ชูเฟิงหัวเราะออกมาพลางมองไปรอบๆเฟิงมีเป็นมารแห่งราคะทำให้นางมีความต้องการทางเพศที่รุนแรงมาก หากไม่ได้สนองตัณหาตนเองนานเกินไปร่างกายของนางจะร้อนรุ่มราวไฟผลาญ แต่ในวังเช่นนี้ก็คงหาที่สนองค์ตัณหานางได้ยากอยู่แถมนางยังกำลังเข้าหาองค์จักรพรรดิจะไปทำอะไรตามใจก็คงไม่ได้ พลังวิญญาณขององค์จักรพรรดิก็น่าสนใจดี ข้าไม่เคยเห็นใครมีพลังวิญญาณที่เจิดจ้าเช่นนี้มาก่อน มันช่างเป็นคนหนุ่มที่มีพลังวิญญาณบริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆ เฟิงมี่ยิ้มพลางเดินเข้าไปในห้องพักของนางซึ่งอยู่ในเขตเดียวกันกับของชูเฟิง นางถอดเสื้อผ้าออกพลางเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บางกว่าปกตินิดหน่อย เป็นพลังวิญญาณที่น่าลิ้มลองจริงๆ เฟิงมี่ยิ้มพลางเดินออกมาจากห้องช้าๆอย่างที่บอกไปราคะเป็นมารแห่งความใคร่หากไม่ได้กระทำเรื่องอย่างว่านานเกินไป จิตมารของนางจะอยู่ไม่สุขเพราะฉะนั้นคืนนี้นางจะรีบจัดการองค์จักรพรรดิให้เรียบร้อย เพียงแต่ มีอะไรงั้นหรือ เพิ่งมีถามพลางมองเหล่าองครักษ์ของอูหมิงที่ออกมานอกประตูที่พักของอูหมิง พระสหายขององค์จักรพรรดิมาพบขอรับ องครักษ์ที่ยืนอยู่หน้าประตูรายงานทำให้ราคะตัดสินใจจะรออยู่ข้างนอกก่อน แม้ไม่ทราบว่าสหายของหมิงคือใคร แต่นางก็ไม่ได้รีบร้อนขนาดนั้น แถมเรื่องที่นางจะทำก็ต้องอยู่กับองค์จักรพรรดิแค่ตามลำพังเสียด้วย หลังจากรออยู่ไม่นานชายหนุ่มคนหนึ่งก็เดินออกมาจากห้องของหมิง มันเป็นชายหนุ่มรูปงามทีเดียวแถมพลังวิญญาณเองก็มากเสียด้วย ท่าทางจะเป็นยอดฝีมือในอนาคตเป็นแน่ น่าเสียดายหากไม่ใช่เพราะตอนนี้นางต้องจัดการจับองค์จักรพรรดิให้ได้นางคงยั่วยวนเจ้าหนุ่มนี่อีกคนไปแล้ว ท่านใส่เสื้อผ้าบางเช่นนั้นไม่หนาวบ้างหรือ ชายหนุ่มที่เดินออกมาถามพลางมองมาทางเฟิงมี่ ไม่หรอกเจ้าค่ะภายในวังอากาศค่อนข้างอบอุ่นทีเดียว เฟิงมี่ตอบพลางยิ้มบางๆแปลกทำไมชายหนุ่มตรงหน้าถึงไม่มีท่าที่จะหลงไหลนางเหมือนคนอื่นๆเลย เช่นนั้นหรือขอรับระวังสุขภาพด้วย ชายหนุ่มตอบพลางยิ้มบางๆก่อนจะเดินจากไป นับเป็นโชคดีของเฟิงมีอย่างมากที่ยามนี้ป๋ายจูเหวินไม่ได้ใช้ดวงตาสีม่วงอยู่ ไม่อย่างนั้นมันจะทราบได้ทันทีว่าเฟิงมี่เป็นมาร แต่เพราะร่างกายของเฟิงมีมีพลังวิญญาณอยู่ด้วยทำให้ตัวไปจูเหวินไม่ได้สงสัยอะไร แถมในหัวของไปจูเหวินตอนนี้ยังเต็มไปด้วยเรื่องของชูเฟิงอีกต่างหาก ตอนนี้มันกำลังเดินทางไปยังที่พักของชูเฟิงเพื่อพิสูจน์มออีกเรื่องให้แน่ใจ องค์จักรพรรดิท่านยังทรงงานอยู่อีกหรือเพคะ เฟิงมี่เดินเข้าไปในห้องของอี้หมิงพลางนั่งลงที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามของมัน ข้ากำลังตรวจงานเมื่อเย็นอยู่ อูหมิงตอบพลางยิ้มบางๆช่วงหลังมานี้เฟิงมีมาหามันตอนค่ำบ่อยๆนางมักจะปล่อยให้มันเล่าเรื่องที่กังวลให้ฟังอยู่บ่อยๆทำให้อูหมิงรู้สึกวางใจเฟิงมี่มากทีเดียว ทำไมท่านไม่พักสักหน่อยละเพคะ เฟิงมี่ลุกขึ้นพลางเดินเข้าไปด้านข้างของอูหมิงนางค่อยๆวางมือลงบนไหล่ของมันช้าๆพลางนวดคลึงเบาๆเป็นการผ่อนคลาย นั่นสินะ อูหมิงว่าพลางถอนหายใจออกมาช่วงนี้มีเฟิงมี่อยู่เป็นเพื่อนทำให้อูหมิงผ่อนคลายไปมาก แต่งานที่ทำกลับไม่ค่อยเดินเสียเท่าไหร่นี่สิ เห็นอูหมิงปล่อยให้นางนวดไหล่ตนเองเช่นนี้เฟิงมี่ก็เลียริมฝีปากกอตนเองเบาๆก่อนที่มือของนางจะค่อยๆสัมผัสเข้าไปใต้เสื้อผ้าของอูหมิงช้าๆราคาเป็นมารที่พิเศษกว่ามารตนอื่นๆตรงที่นางสามารถดูดกลืนพลังวิญญาณของคู่นอนมาเป็นของตนเองได้ทำให้ร่างกายของนางนั้นนอกจากจะมีพลังมารอยู่แล้วยังมีพลังวิญญาณอีกสายด้วยทำให้นางแข็งแกร่งกว่าอัตตาทั้งที่พลังมารใกล้เคียงกันเสียอีก โครมยังไม่ทันได้ลงมือทำอะไรอยู่ๆเสียงโครมก็ดังมาจากด้านนอกทำให้อูหมิงรีบลุกขึ้นทันที เกิดอะไรขึ้น อูหมิงถามพลางทำท่าจะออกไปข้างนอก เดี๋ยวสิเพคะ ราคาที่โดนขัดจังหวะรีบหยุดอูหมิงเอาไว้ อยู่ๆมันจะออกไปดื้อได้อย่างไรนางไม่ได้ทำอะไรกับใครมานานแล้ว นางไม่ยอมให้ใครมาขวางคืนนี้ได้หรอก มีรายงานว่าท่านไป๋จูเหวินเกิดปะทะกับพวกขององค์ชายชูเฟิงขอรับ ข้าจะไปดูก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ องครักษ์สอด้านนอกรายงานพลางวิ่งออกไป เหลือองครักษ์สอหน้าห้องของอูหมิงเพียง5 คนเท่านั้น ข้าจะออกไปดูหน่อยเจ้า อูหมิงหันมาบอกทางเฟิงมี่ แต่ทันทีที่หันมาเฟิงมี่กลับกำลังถอดชุดของตนเองออกเสียอย่างนั้น โถข้าหมดความอดทนแล้ว เฟิงมี่ว่าพลางดึงร่างของอูหมิงขึ้นไปบนเตียง กำลังของนางนั้นมากกว่าอูหมิงชนิดเทียบไม่ติดทำเอาอูหมิงสะท้านวาบ ช่วยไม่ได้นี่นาพลังวิญญาณธาตุสายฟ้าของท่านมันน่าลิ้มลองจริงๆ เฟิงมีว่าพลางกระโดดขึ้นมานั่งบนตัวของหมิง แม้เฟิงมี่จะมีพลังวิญญาณสูงมาก แต่ก็พอๆกับอูหมิงเท่านั้นนางไม่สมควรมีพลังระดับนี้เลยกำลังของนางถึงขนาดทำให้อูหมิงขยับไม่ได้เสียด้วยซ้ำ เปรี้ยง ทางฝั่งไป๋จูเหวินหลังจากได้ทราบเรื่ององค์ชายชูเฟิงกลับมาจากความตาย แถมยังไม่มีพลังวิญญาณอีกต่างหาก ความสงสัยของมันก็พามันมายังที่พักขององค์ชายชูเฟิงทันที แต่ยังไม่ทันพบองค์ชายชูเฟิงไป๋จูเหวินกลับพบชายร่างอ้วนคนหนึ่งเสียก่อน มันกำลังนั่งกินอาหารอยู่ในครัว ท่าทางตะกละตะกลามไม่น้อยเห็นมันกินอาหารของคนร้อยคนได้ทั้งที่เป็นมนุษย์ธรรมดา ก็จุดความสงสัยในตัวของไป๋จูเหวินทันที เมื่อมองดูด้วยดวงตาสีม่วงก็แทบไม่ต้องสงสัยอะไรอีก แกขัดจังหวะการกินของข้า ตะกละพูดด้วยความโมโห เพราะมันกำลังนั่งกินอยู่เพลินๆไป๋จูเหวินก็เข้ามาขัดเสียอย่างนั้น แกเข้ามาในวังหลวงได้ยังไง ไป๋จูเหวินถามพลางมองไปรอบๆตรงนี้ยังไม่ใช่ที่พักของชูเฟิงทำให้ไม่ทราบว่าชูเฟิงเองก็เป็นมารหรือเปล่า ตูม อยู่ๆตะกละก็อัดกระแสลมเข้าไปในท้องของตนเองพลาง ใช้กระสุนวายุออกมาทำเอาไป๋จูเหวินนึกถึงอสูรปักเป้าขึ้นมาทันที เปรี้ยง ไป๋จูเหวินซัดฝ่ามือเพลิงพิโรธสวนเข้าไปทันที แต่ชั้นไขมันของตะกละกลับรับแรงของฝ่ามือเพลิงพิโรธจนกระเพื่อมเป็นวงนา เจ็บตะกละร้องพลางทุบแขนหนาๆของมันลงมา ทำให้ไป๋จูเหวินต้องถอยออกมาเพื่อหลบการโจมตีของมัน ข้าเกลียดคนมี่มาขัดจังหวะการกินของข้าที่สุด ตะกละว่าพลางเรียกเอากระบอกเหล็กที่มีปุ่มหนามรอบๆออกมาจากมิติของมัน ตายยอยอ ตะกละคำรามพลางควงกระบองเข้ามาหาไป๋จูเหวิน ตูม ก่อนที่ร่างอ้วนๆนั้นจะเข้ามาไป๋จูเหวินก็ใช้ลมปราณมังกรรวบรวมพลังเพื่อใช้ฝ่ามือเพลิงผลาญคอร้อยซ้ำนึกเสร็จแล้ว ทำให้ฝ่ายที่โดนผลักออกไปกลายเป็นตะกละเสียเอง เพียงแต่ตะกละไม่ได้ลอยไปกระแทกกับผนังแต่อย่างไร เพราะด้านหลังของงอมันมีชายคนหนึ่งเข้ามารับร่างของตะกละเอาไว้ องค์ชายชูเฟิง ไม่สิมาร ไป๋จูเหวินว่าพลางมองร่างขององค์ชายชูเฟิงด้วยดวงตาสีม่วง ทั้งตัวองค์ชายชูเฟิงและชายอีกคนที่อยู่ข้างๆต่างมีพลังมารทั้งนั้น เพียงแต่พลังมารในร่างขององค์ชายชูเฟิงนั้นมหาศาลมาก ทำเอาไป๋จูเหวินกังวลว่าหากมันอาละวาดขึ้นมามีหวังได้พินาศกันทั้งวังแน่ๆ ไม่นึกเลยว่าจะมีคนสัมผัสพลังมารได้ แผนพวกเรากำลังไปได้สวยแท้ๆ อัตตาว่าพลางชักกระบี่ของตนออกมา ด้วยพลังมารระดับเจ้าสวรรค์ของมันนั้นสร้างแรงกดดันให้ไป๋จูเหวินไม่น้อย กี้วอวออสูรปักเป้าเห็นท่าไม่ดีจึงลงมาอยู่ข้างๆไป๋จูเหวิน แต่มันเองก็ไม่สามารถใช้พลังที่แท้จริงได้เสียด้วยเพราะมันทราบดีว่าไป๋จูเหวินไม่ชอบแน่ๆหากมันเป่าเมืองหลวงหายไปเลยตอนที่279 แผนสำรองกี้วอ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 ร่างของอสูรปักเป้าบินเข้าไปหาอัตตาก่อนเป็นอย่างแรก มันจะไม่ขยายร่างสู้อีกแล้วตราบใดที่ไป๋จูเหวินยังอยู่ในบริเวณ หนอยอ อัตตากัดฟันกรอดพลางใช้กระบี่รับร่างของอสูรปักเป้าเอาไว้ หนามทั่วร่างของอสูรปักเป้ามีพิษอาบอยู่ หากโดนเข้าต่อให้เป็นมารก็บาดเจ็บได้ ทำให้อัตตาต้องพยายามป้องกันร่างของอสูรปักเป้าเอาไว้ เปรี้ยง เมื่ออสูรปักเป้ารับมือกับอัตตาแล้ว ตะกละและโลภะก็หันมาเล่นงานไป๋จูเหวินทันทีเพราะพวกมันไม่ทราบว่าอสูรปักเป้ามีฝีมือแค่ไหน แต่อัตตานั้นแข็งแกร่งมากไม่นานก็คงสามารถจัดการอสูรปักเป้าได้ บังอาจทำแผนของพวกเราทั้งหมด โลภะว่าพลางเรียกเอาคราดออกมาจากมิติของมันพร้อมวาดกระบวนท่าออกมาอย่างพิลึกพิลั่น เคเรงอไม้ยมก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 คราดในมือโลภะรวดเร็วมากแถมยังเป็นวิชาต่างกันหลากหลายวิชาที่ใช้ออกมาแบบไม่มีทิศทางอีกต่างหาก เพียงแต่เมื่อเจอกับดวงตาสีแดงของไป๋จูเหวินวิชาพิสดารก็ดูจะใช้ไม่ได้ผลเท่าไหร่ หน่อยข้าอุตส่าห์รวบรวมวิชามาตั้งมากมายโลภะกัดฟันกรอดพลางใช้ทักษะต่างๆที่มันรวบรวมมาโลภะนั้นคือบาปแห่งความโลภสิ่งที่มันเลือกที่จะโลภนั้นคือวิชาต่อสู้มันแย่งชิงวิชาจากสำนักโน้นสำนักนี้มามากมายเพื่อฝึกฝนทำให้ในหัวของมันตอนนี้มีวิชาหลากหลายรูปแบบผสมปนเปกันอยู่มากมายหากเจอคนอื่นวิชาของมันจะดูวุ่นวายจับทางไม่ได้แต่ต่อให้มีวิชาดีเท่าไหร่เมื่อโดนมองทันทั้งหมดก็ไร้ความหมาย ตูมคราดของโลภะโดนฝ่ามือเพลิงพิโรธดันกลับจนร่างของโลภะลากถอยไปด้านหลังข้อเสียขององค์การมีวิชามากมายนั้นคือไม่มีความหนักแน่นในแต่ละวิชาไม่เหมือนกับไป๋จูเหวินที่ใช้18ฝ่ามือท่องแดนอสูรมาตั้งแต่แรกแต่ละกระบวนท่าหนักแน่นกว่าโลภะหลายเท่า ตูมกระสุนวายุของตะกละพุ่งเข้ามาหาไป๋จูเหวินแต่ด้วยความเร็วของท่าอัศนีข้ามฟ้าทำให้กระสุนวายุไม่อาจโจมตีโดนไป๋จูเหวินได้เลยแม้แต่ลูกเดียว อึกฝ่ามือเพลิงพิโรธกระแทกเข้าใส่หน้าท้องของตะกละแต่ก็เป็นเช่นเดิมหน้าท้องหนาๆของมันรับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมทำให้ฝ่ามือเพลิงพิโรธแทบจะไร้ผล เปรี้ยงไป๋จูเหวินไม่หยุดอยู่แค่นั้นมันอัดฝ่ามือตราประทับอัดนี้ลงไปอีกฝ่ามือเพื่อหวังโจมตีภายในของตะกละแต่น่าเสียดายไขมันของมันกลับลดแรงโจมตีได้แม้กระทั่งกระแสพลังของฝ่ามือประทับอัศนีทำให้ตะกละไม่ได้รับบาดเจ็บอย่างที่คิด อัตตาเจ้ามัวทำอะไรอยู่โลภะถามพลางมองไปทางอัตตามันจะมัววุ่นวายอะไรกับอสูรปลาตนเดียวกัน กี้วอวอวอยามนี้อัตตาแทบจะเข้าไปช่วยโลภะกับตะกละไม่ได้เพราะอสูรปักเป้ากำลังวนเวียนโจที่มันอยู่รอบๆแม้จะไม่ได้ขยายร่างทำให้กำลังน้อยลงแต่ผิวหนังของอสูรปักเป้าก็แข็งแกร่งและมีหนามที่แหลมคมอยู่ตรงกันข้ามแม้จะไม่ได้ขยายร่างพลังอสูรในตัวอสูรปักเป้าก็ไม่ได้น้อยลงแต่อย่างไรทำให้มันสามารถควบคุมลมได้เฉกเช่นที่อสูรระดับบรรพกาลขั้นสูงสมควรทำได้เมื่อมีแรงขับมหาศาลทำให้ร่างเท่าลูกบอลของมันพุ่งไปมาได้อย่างน่าหวาดกลัว หนอยยอ อัตตากัดฟันกรอดพลางเรียกต้นไม้ออกมาจากพื้นมันพยายามสร้างกรงรากไม้เพื่อขังอสูรปักเป้าเอาไว้เพียงแต่ โครมร่างเล็กๆของอสูรปักเป้าแทบไม่ต่างอะไรกับกระสุนปืนมันพุ่งทะลวงรากไม้เข้าใส่อัตตาอย่างน่าหวาดกลัวหากไม่ใช่เพราะกระบี่ของมันคือกระบี่มารที่ไม่สามารถทำลายได้การรับมืออสูรปักเป้านั้นคงยากกว่านี้เป็นแน่ คุณชายอัตตายังเข้ามาช่วยไม่ได้แถมไป๋จูเหวินก็รับมือยากเต็มไม้น้อยทำให้การปรากฏตัวของเหล่าองครักษ์ทำเอาเหล่ามันสะดุ้งหัวยงตอนแรกพวกมันได้รับรายงานว่าไป๋จูเหวินมีเรื่องวิวาทกับผู้ติดตามของชูเฟิงก็แปลกใจพอแล้วนี่กลับมาเห็นผู้ติดตามรวมทั้งองค์ชายชูเฟิงที่สมควรจะไม่มีพลังวิญญาณกลับใช้กระบวนท่าออกมาแทบไม่ต่างจากพวกยอดฝีมือเช่นนี้ความน่าสงสัยก็เข้ามาแทนที่ความกังวลของเหล่าองครักษ์ทันที พวกมันเป็นมารรีบจัดการพวกมันซะ ไป๋จูเหวินพูดพลางใช้พลังลมปราณมังกรออกมาพริบตานั้นตะกละก็ขนลุกวาบเพราะมันเคยโดนฝ่ามือเพลิงผลาญคอร้อยสำนึกไปก่อนหน้านี้แล้วแม้แต่ร่างของมันยังแทบทนไม่ไหวไม่ต้องพูดถึงโลภะที่มีพลังป้องกันอ่อนกว่าตนเลย ไม่ได้การแล้วต้องตามราคมาโลภะว่าพลางมองไปทางอัตตามันยังเอาแต่วุ่นวายกับอสูรปลาอยู่เลยแล้วยายราคะมันไปไหนกัน กึกกึกยามนี้ร่างของอูหมิงโดนราคะกดเอาไว้บนเตียงจนขยับไม่ได้นางบีบคออี้หมิงและปิดปากอูหมิงเอาไว้ไม่ให้ขยับและไม่ให้ส่งเสียงยามนี้ความตกใจของอูหมิงทำให้มันได้สติจากความหลงไหลที่มีต่อเฟิงมี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้จะแปลกใจที่เฟิงมี่มีพลังวิญญาณแต่ตอนนี้พลังที่เอ่อล้นของนางกลับทำให้อูหมิงคิดอย่างอื่นไม่ออกนอกจากคำว่ามารเท่านั้น อยู่นิ่งๆสิเพคะเฟิงมี่พูดพลางเลื่อนมือที่จับคอของอูหมิงเอาไว้มาปลดเสื้อของมันช้าๆกำลังของนางเหนือกว่าอูหมิงหลายขั้นแค่กดปากของมันไว้ก็สามารถทำให้อูหมิงขยับไม่ได้แล้ว พลังวิญญาณของท่านมันนี้ลิ้มลองจริงๆเฟิงมี่ยิ้มพลางใช้ลิ้นเลียไปบนแผงอกของอูหมิงอย่างเพลิดเพลินใบหน้าของนางแดงซานพร้อมกับกลิ่นอายยั่วยวนที่แผ่ออกมารอบๆหากไม่ใช่เพราะนางใช้กำลังกดร่างของอี้หมิงเอาไว้แบบนี้มันอาจจะเคลิ้มตามไปแล้วก็เป็นได้ เหล่าองครักษาข้างนอกไม่มีท่าที่จะเข้ามาแม้แต่น้อยพอเห็นว่ามันกับเฟิงมี่กำลังอยู่บนเตียงพวกมันก็เหมือนจะพยายามรักษามารยาทเอาไว้ไม่เข้ามารบกวนแม้ข้างนอกจะมีเรื่องวุ่นวายก็ตามทำเอาอูหมิงอยากจะตบรางวัลให้จริงๆหากนางที่ขี่มันอยู่ไม่ใช่มารละก็ มารอูหมิงคิดอยู่ครู่หนึ่งพลางพยายามนึกข้อความในตำราที่เจ้าอาวาสฝากฝังมันเอาไว้ก่อนที่จะส่งคืนให้หยงเว่ยไปมันได้อ่านเนื้อหาในตำราและจดจำเอาไว้แล้วเพียงแต่มันยังไม่ได้เริ่มฝึกเท่านั้นแต่ตอนนี้มันจำเป็นต้องใช้วิชาในตำราเทวปราบมารเสียแล้ว เปรี้ยงอัจฉริยะอย่างอูหมิงแม้จะเว้นว่างจากการฝึกฝนไปนานแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะฝีมือตกลงมันเองก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถฝึกวิชาต่างๆได้อย่างรวดเร็วทำให้ยามนี้ทั่วร่างของมันปรากฏแสงสีขาวออกมาเช่นเดียวกับตอนที่เจ้าอาวาสใช้วิชาเทวปราบมารสู้กับพวกมาร อะไรเฟิงมี่ถอยออกมาทันทีเมื่อแสงสีขาวเข้ามากระทบร่างแม้จะพลังอ่อนด้อยกว่าแต่วิชาเทวปราบมารก็มีผลร้ายแรงกับเหล่ามาร เปรี้ยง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 อูหมิงเรียกกระบอออกมาก่อนจะใช้กระบี่ประกายอัดนี้ใส่ร่างของเฟิงมี่ทันทีแน่นอนว่ากำลังของอูหมิงส่งกระบี่ทันสวรรค์ทะลุผิวหนังของเฟิงมี่ไม่ได้แต่ด้วยแสงจากวิชาเทวปราบมารก็ทำให้เฟิงมี่ปวดแสบปวดร้อนได้เช่นกัน หน่อยเฟิงมี่คำรามหมายจะตอบโต้แต่เพราะเสียงการต่อสู้ดังขึ้นทำให้เหล่าองครักษาเข้ามาช่วยอูหมิงทันที องค์จักรพรรดิปลอดภัยนะขอรับ เหล่าองครักษ์รีบเข้ามา ขวางระหว่างอูหมิงและเฟิงมีทันทีทำให้เฟิงมี่มีท่าที่ไม่ชอบใจนัก นางหยิบเอาชุดที่พื้นขึ้นมาสวมอีกครั้งพลางเรียกพัดหยกขาวออกมาจากมิติของตนเอง น่าเสียดายนะองค์จักรพรรดิข้านึกว่าจะได้เสพสุขกับท่านเสียอีก เฟิงมี่ว่าพลางถอยออกมาช้าช้าองครักษ์สของอูหมิงต่างเป็นยอดฝีมือ หากนางวู่วามอาจจะโดนรุมจนเสียเปรียบได้ แถมตัวอูหมิงยังใช้วิชาเทวปราบมารได้อีก ข้าไม่เสียดายเลย อูหมิงว่าพลางถอนหายใจอย่างโล่งอก โชคดีที่พลังยั่วยวนของเฟิงมี่ไม่เหมือนพลังดึงดูดอสูรของไป๋จูเหวิน หากได้สติแล้วก็ไม่ได้จะโดนสะกดง่ายๆ ร่างข้ามันร้อยเหลือเกิน เฟิงมีพูดเบาๆพลางจับไปตามร่างกายของตนเองช้าๆ ฉึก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 พริบตาต่อมาสาวนำแข็งหลากสิบแห่งก็แทงเข้าใส่เหล่าองครักษ์อย่างรุนแรง พร้อมกับพัดในมือของเฟิงมี่ที่กลายเป็นกระบี่นำแข็งในพริบตา ฟุบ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 กระบี่นำแข็งของเฟิงมี่ฟันร่างของเหล่ายอดฝีมืออย่างรวดเร็ว ทำเอาเหล่าองครักษ์ล้มลงไปนอนกับพื้นทันทีเพราะบาดแผลของพวกมันต่างเต็มไปด้วยเกล็ดน้ำแข็ง นางมารร้าย องครักษ์คนหนึ่งกัดฟันพูดพลางละลายน้ำแข็งที่ไหล่ของตน แต่พลังของเฟิงมี่นั้นไม่ธรรมดาเลย แม้แต่พลังเซียนของเหล่าองครักษ์ก็ไม่อาจต้านไอเย็นของนางได้ ในเมื่อที่นี่มีคนวุ่นวายนักข้าก็คงต้องพาท่านไปที่อื่น เฟิงมี่ว่าพลางชี้มาทางอูหมิง นางไม่ยอมพลาดชายคนนี้แน่ๆเมื่อครู่นางแค่ตกใจกับพลังเทวปราบมารเท่านั้น หากอดทนหน่อยก็ไม่เจ็บมากแล้ว ฟุบร่างของเฟิงมี่ทะยานเข้ามาหาหมิงอย่างรวดเร็ว แต่เพราะอูหมิงคือมือกระบี่ที่มีความเร็วเป็นจุดเด่น ทำให้นางจับตัวอูหมิงได้ยากมาก แกรกกอยู่ๆพื้นก็โดนนำแข็งเกาะจนหมดทำให้เท้าของอูหมิงโดนไอเย็นเล่นงานก่อนที่เพิ่งจะเข้ามาหมายจะคว้าตัวอูหมิงเอาไว้ เปรี้ยง ปราณกระบี่สายหนึ่งพุ่งเข้าใส่หน้าของเฟิงมี่อย่างจัง ทำเอานางเสียหลักไปครู่หนึ่ง ใครกัน เฟิงมี่ว่าพลางมองไปทางปราณกระบี่ที่พุ่งเข้ามา อาจารย์ อูหมิงมองไปทางผู้ที่เข้ามาช่วย แค่เห็นปราณกระบี่ก็ทราบได้แล้วว่าผู้มาคือใคร เพียงแต่อาวุโสเทียนหมิงนั้นมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม ท่าน นี่ท่าน อูหมิงเบิกตากว้างมองอาวุโสเทียนหมิงด้วยดวงตาตื่นตะลึง พลังของอาวุโสเทียนหมิงที่อยู่จุดสูงสุดของระดับเทียนเซียนขั้น10มานานหลายสิบปีในที่สุดมันก็ขยับขึ้นไปอีกขั้นแล้ว ไม่ใช่มารทุกตนที่จะกลับใจได้สินะ อาวุโสเทียนหมิงว่าพลางชี้ปลายนิ้วมาที่เฟิงมี่ แม้เฟิงมี่จะมีพลังวิญญาณแต่ระดับพลังวิญญาณก็ต่ำเกินไปไม่สามารถเอามารวมกำลังรบของนางได้ ตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับคนระดับเจ้าสวรรค์สองตนปะทะกันเลย แถมฝั่งอาวุโสเทียนหมิงยังมีอูหมิงที่ใช้วิชาเทวปราบมารได้อีกนางเสียเปรียบอย่างชัดเจนไม่เลยไม่ใช่หรือ แกรกกอกำแพงนำแข็งถูกสร้างขึ้นมารอบๆตัวเฟิงมีทันที ก่อนที่ร่างของเฟิงมีจะพุ่งหายไปจากจุดนั้น พวกเจ้าหนีกันได้แล้ว เฟิงมี่ว่าพลางพุ่งเข้ามาหาพวกอัตตา ราคะระวัง อัตตาตะโกนพลางพุ่งเข้ามาทางราคะ นางสัมผัสพลังอสูรไม่ได้ทำให้ลืมมองไปเลยว่าอัตรากำลังสู้กับอะไร พริบตานั้นร่างของอสูรปักเป้าก็พุ่งกระแทกร่างของเฟิงมี่เข้าอย่างจัง เปรี้ยง ร่างของเฟิงมี่ลอยหรือไปอีกทางแม้จะไม่ตกกระแทกพื้นแต่ก็มีรอยเข็มหลายสิบเข็มบอนอกของนาง บ้าเอ้ยถอยก่อน ราคะคำรามพลางเร่งพลังมารป้องกันพิษของอสูรปักเป้าเอาไว้ เมื่อมันตนอื่นๆเห็นท่าที่เลวร้ายพวกมันก็ได้ แต่ถอยออกไปเท่านั้น แผนแตกหมดไม่นึกว่าพวกอาณาจักรอูจะมีกำลังแข็งแกร่งแบบนี้ด้วย ราคะว่าพลางเข้ามาเกาะร่างของอัตตาเอาไว้ แล้วจะเอายังไงต่อแบบนี้ก็ใช้พวกอาณาจักรอูไม่ได้แล้ว อัตตาว่าพลางพยุงร่างของราคะเอาไว้ไม่นึกเลยว่าจะมีมนุษย์หลุดจากการสะกดของนางได้ ใช้แผนสำรองข้าจะรวบรวมพลังวิญญาณให้ถึงระดับเทียนเซียน พอถึงตอนนั้นตาแก่นั่นก็ไม่ใช่คู่มือข้าแล้ว เฟิงมี่ว่าพลางหายใจเข้าลึกๆพิษของอสูรปักเป้าไม่ใช่ธรรมดาเลย แล้วก็ฝึกมารตนอื่นๆให้พร้อมเราจะใช้มารยอดฝีมือ108ตนบุกให้ราบคาบ